อ่าสวัสดีครับผมผมผม WasanDIY นะผมอ่า อี พี นี้ก็จะพามาดูเครื่องให้อาหารอัตโนมัตินะผมอ่าตัวนี้ก็สามารถคุมการทำงานผ่านมือถือนะผมนะครับหลักการก็เราสามารถตั้งเวลาการทำงานนะผมจากนั้นก็ตัวเครื่องก็จะทำการขับอาหารปลาออกมาผ่านตัวเกลียวนะผมที่เราทำการดีไซน์ไว้นะผมนะครับให้มากให้น้อยสามารถเซตได้นะผมเป็นตัวบอร์ด controller นะครับตัวนี้แล้วก็ตัว relay contact นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีการดัดแปลงตัว servo ให้มันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับผมจากนั้นก็ใช้ตัวท่อ พี วี ซี นะครับผมในการทำเป็นท่อลำเลียงนะครับผมนะครับแล้วก็ทำการยึดตัวเกลียวเข้าไปนะครับผมนะครับแล้วก็ติดตั้งตัวบอร์ด controller controller นะครับผมแล้วก็ทำการเขียนโปรแกรมอัปโหลดเข้าไปนะครับผม นี่ก็เป็นตัว หน้าตาข้างในของมันนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นกรวยลงไปนะครับผมนะครับ ผมก็จะเอาลักษณะเป็นกรวยให้ลักษณะว่าให้มันมีหลุมนะครับผมดังนั้นเมื่อเราทำการเทอาหารเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักนะครับเพื่อทำการกดอาหารให้มันลำเลียงออกทางท่อนะครับผมครับ โอเคขนาดอาหารก็แล้วแต่นะว่าเราจะใช้อาหารแบบไหนนะครับผมซึ่งจากตัวอย่างที่ผมทำเนี่ยคือผมก็จะ ใช้ตัวอย่างนะผมอาหารสุนัขนะผมมาทดสอบนะผมอาหารแรกก็เปิดฝาขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำการเอาอาหารสุนัขนำมาทดสอบนะเทครับเทเข้าไปครับเทเข้าไปครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับขนาดของอาหารเนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอาเครื่องตัวนี้ไปให้ กับสัตว์ชนิดไหนนะผมว่าจะเป็นสุนัข นกปลาอะไรกันนะอะไรก็แล้วแต่นะผมคือคุณสมบัติของอาหารของมันคือมันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะผมซึ่งตัวนี้ก็สามารถขับได้หลายขนาดนะผม นะก็เทเข้าไปนะผมนะตามความต้องการนะเทเข้าไปครับ นะผมยิ่งมีน้ำหนักมากก็ยิ่งดีนะเพราะมันจะมีน้ำหนักช่วยกดนะผมให้อาหารมันเอ่อ feed มีการ feed แล้วก็ออกต่อเนื่องนะครับผม โอเคครับนี่ครับหลักการอ่ะต่อมาก็อ่ะมาทดสอบครับ นะครับจากนั้นก็ทำการเอามือถือมาครับก็ เราเอามือถือมาครับนะครับจากนั้นก็มาทำการเซตนะครับหน่วงเวลาการให้อาหารปลามากหรือน้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะผมเราสามารถเซตแล้วก็ทำการกดทดสอบนะครับผมอ่ะ ตัวเกลียวก็จะทำการนะผมหมุนนะครับผม หมุนนะผมเพื่อที่จะทำการขับอาหารออกมานะผมซึ่งมันจะมีสองทิศทางครับหมุนเข้ากับหมุนออกนะผมหมุนออกคือมันทำการเกลียวก็จะทำการหมุนออกมาเพื่อทำการขับอาหารนะผมที่อยู่ในท่อนะลำเลียงนะครับผมให้ออกมาข้างนอกนะครับผม อ่าตัวนี้ก็นะครับลักษณะประมาณนี้นะครับผมขับออกมาครับขับ ครับผม ครับผมซึ่งตัวนี้ก็สามารถตั้งเวลาการทำงานได้นะผมตามที่เราต้องการนะว่าเราต้องการให้มันเอ่อทำงานช่วง เอ่อไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็สามารถเซตเวลาได้นะผมอ่ะ แต่ตัวอย่างก็เป็นการควบคุมแมนนวลผ่านมือถือนะครับผม อ่ะมาทำการขับนะครับลักษณะนี้ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นเป็นข้อดีนะครับเรื่องการดัดแปลงนะครับสามารถนำไป ใช้งานกับ พื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารปลาอาหารสุนัขอาหารนกหรืออาหารไก่อะไรก็แล้วแต่นะว่าเราควรจะดีไซน์นะครับผมดีไซน์ให้มันเหมาะสมกับสภาพและก็หน้างานนะผมว่าเราจะเอาไปใช้กับ สัตว์ชนิดไหนนะผมอ่ะโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับ